ไม่เอาแม้แต่บาทเดียว ครีม เปรมสินีหย่าสามี ทิ้งชีวิตคุณหนูหนีไปอยู่สวน ครีม เปรมสินีบอกว่าแยกกันอยู่กับอดีตสามีมาสักพักใหญ่ๆ เมื่อช่วงปีที่แล้ว ก่อนที่จะแต่งงานคบกันมา หกถึงเจ็ด ปี ก็รู้สึกว่าควรจะแต่งงานได้แล้ว เพราะอายุเราก็เยอะแล้วด้วย เมื่อมดดำถามว่าพอมีสามีแล้วชีวิตเปลี่ยนยังไงบ้าง เพราะครีมก็เป็นลูกคุณหนูด้วย ซึ่งครีมบอกว่าก็มีเปลี่ยนบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ได้เยอะ เพราะเราไม่มีลูกต้องไปใช้ชีวิตร่วมกัน ก็มีรู้สึกบ้าง เพราะที่ผ่านมาอยู่กับพ่อแม่มาตลอด ใช้ชีวิตคนเดียว มีคนทำให้ แต่พอแต่งงานต้องย้ายมาอยู่กันสองคน ซึ่งไม่เคยแยกกับพ่อแม่เลย อยู่มา สามสิบห้า ปี อยู่บ้านกับครอบครัวมาตลอด วันที่รู้สึกว่าต้องแยกกันออกมาแล้ว ก็คือมันมีหลายๆเหตุผล ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวจบ เพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราแต่งงานมีสามี เราก็ต้องใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้ มันไม่ได้ง่ายเหมือนเลิกกับแฟนที่เราเลิกเลยได้ แต่ทุกอย่างต้องมีสถานการณ์ที่นำพา เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราก็คงไม่มีความสุข เราอยู่คนเดียวอาจจะมีความสุขมากกว่า เอมมี่มรกตบอกว่าที่ผ่านมาตนเองรู้เรื่องนี้มาตลอด แต่ไม่ได้เอาไปบอกใคร เพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ครีมบอกต่อว่าที่ไม่บอกใคร เพราะอยากอยู่คนเดียว คิดทบทวนสิ่งที่ผ่านมา แต่พอเห็นเอมมี่ทัก ดี เอ็ม มาก็ตกใจ เพราะเขาเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด เห็นเพื่อนผิดปกติไป ก็เลยปรึกษาเลย เลยได้คุยกัน จริงๆที่บอกก็คือเอมมี่กลิ่นประทุม เพราะว่าต้องมีไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเราก็ต้องบอกเขาว่าเราไม่ไปแล้วนะ เพราะเราไม่มีอารมณ์ พอเอมมี่รู้ เราก็ยังไม่พูดกับใครเยอะ จนต่อมาก็เป็นเอมมี่มรกต ถ้าถามสาเหตุจริงๆในการเลิก ครีมบอกว่ามันมีหลายอย่าง คือไม่สามารถบอกเป็นจุดๆได้ พร้อมยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่สาม แต่อาจจะเป็นเรื่องที่สะสมกันมา ก็เข้าใจนะ ว่าอาจจะเป็นเรื่องทัศนคติที่ไม่ตรงกัน เลยไปต่อลำบาก พออยู่เป็นโสดมันก็สบายดีเหมือนกันนะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ